เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:12 น.ตำรวจทางหลวงเบาใจถนนมิตรภาพปีใหม่ปีนี้ไม่แน่นเท่าปีก่อนปริมาณรถลดไปกว่า 30% จากเหตุโควิดขณะเฝ้าระวังต่างระดับสีคิ้วคือจุดพีค 7:25 น.อภิสิทธิ์ยังไร้แผนเกี่ยวกับการเมืองมองปฏิรูปการเมืองต้องฝากไว้กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้งหลังสภารับหลักการแล้ว 7:39 น.โฆษกกระทรวงการคลังคาดแถลงปรับเป้า GDP ปลายเดือนมกราคมมองปี 63 ดีขึ้นจับตาโควิดล่าสุด 7:54 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไทยตอนบนเย็นลงอีกมีลมแรงกรุงเทพมหานครอุณหภูมิต่ำสุด17องศาภาคใต้ทะเลมีคลื่นสูง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup